ผู้ใดอยากได้เงินไปซื้อ70กับ12นี่แหละ
70
ผู้ใดอยากได้เงินไปซื้อ70กับ12นี่แหละ
งวดเนี่ย โอ้งวดที่ผ่านมาเนาะปูเนาะ12แล้วล่าง
แม่นเป็นแม่นพี่น้อง
ล่าง เราบอกล่างเด้
เลขว่างาม 12
ปรากฏว่าก็ออกล่างตรงๆอีหลีโอ้ออกตัวกราฟ
21 เหรอ ขอบคุณครับ
เราให้
เอาเลขนี่นะ
12
เลข 3 ตัว058
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าปู
จะเลื่อนจะเลื่อน
โอ้งวดที่ผ่านมาเนาะปูเนาะ12 แล้วล่าง
แม่นเป็นแม่นพี่น้อง
ล่าง เราบอกล่างเด้
เลขว่างาม 12
ปรากฏว่าก็ออกล่างตรงๆอีหลีโอ้ออกตัวกราฟ
21 เหรอ ขอบคุณครับ
เราให้
เอาเลขนี่นะ
12
เลข3 ตัว058เลขนี่เลขนี้เลขติดบนนี่ ติดบนนี่74มี74 83 93ติดล่างบนเนี่ยติดล่างนี่56 86 84 10เลขติดศูนย์เด้อข้างล่าง
เลขติดศูนย์ที่ปู
เลขติดศูนย์เบื้องต้น
ข้างล่าง
นี่เลยมันได้ตัวนี้ ล่างก็บอกยายติ๋วเลย
ผู้มักศูนย์หยังที่ศูนย์
เอาปูหลังจากที่ รัฐบาลไทย งวดวันที่16ที่ผ่านมาเมื่อวานนี่เนาะปู วันนี้ปูก็มาให้ต่องวดเลยแมันบอกค่ะปู
ต้องเลย
ต่องวดทันทีไม่ลีลานะคะ
เลื่อนไปที่74นี่
เดี๋ยวเด้อ
7 74 ไป
ค่ะหน่อย
เรียกกัน058ตรงๆซื้อตรงๆปีใหม่แล้ว058
งวดที่ผ่านมาเด้อเสีย FC เบิง เนี่ย งวดเก้าล่าง12ปรากฏว่าออก21ล่างเป็นล่างบนเป็นบน แม่นอีหลีที่พอยห้านั่นเอาให้ FC เบิงเนี่ย
นี่
ค่ะ
มันออกตัวกลับเนาะ
จ้า
นี่ เราให้รวมพี่น้องเราให้รวม12งวดที่ผ่านมานะครับ หันกลับก็ได้เงินเด่นล่างอย่างเดียวเด้12บาทนี้งวดนี้ปูมาให้แล้วพี่น้องนี่เอา
เอามาไปสิเขียน
เขียนตามคำบอกบาทนี้
มันจะมี มี8มี
อันนี้งวดที่จะมานี่บอกปูนี่มาให้ต้องงวดเล่นบ่ครับ
งว ดที่มานี่
บู๊ยต้องงวดเลยพี่น้อง
มีวิ่งบ่ปูเรียกปู เรียกเด่นตัววิ่งตัวเดียวนี่
วิ่งตัวใดแลนทางใดแลนอุบล
เลขแล่นปู
แลนอุบลแลนอุดร
วันนี้ละ
อืม
แล่น
นี่ตัวใดแน่ละปูอ่านให้ฟังในสิเขียนตาม
058
058
โอ้ยข่อยเขียนบ่ทันแล้วอยู่ สาม <coughs> สามตัว058บ่ปู
058
058แล้วยังอีกค่ะ
74
สองตัวบ่บาทนี่ปู
สองตัว
สามตัวเม็ดเดียวบ่จ้า
สามตัวเม็ดเดียว
สองตัวคือ
74 8 83 93
7 7 4 8 3 9 3
เอาสี่คู่บน แต่ว่ามันตาย
จ้าแล้วอีหยังอีกบาทนี่ปู
เอา92
92
อย่างละ
ค่ะ
แต่ว่ามันนี่
อันนี้บนบ่ปู
ข้างบน อันนี้ล่างนะบัดนี้
ล่าง
ล่างมี56
ล่าง56 56
86
86
84
84
10
10
โอ้ยสิบ่ค่อยซื้อดอกเลย
เลขว่างามอีกแล้ว วันนั้นปูบอก12ค่ะน้อยก็ยังว่าโอ้เลขคือบ่งามแต่น้อยยังคิดในใจอยู่ดิปู
คุยกันเนาะผมพูดคุยครับ
เลขกันมันคันผู้มั่นใจเขาไปหาอันเอารถนี่12 10
มีผู้ถือกนำปู่บ่บ่ปู
มันถืออยู่
เลข12เขาเจ้า
เขาจะบ่มัก
บ่มักแต่ว่าปู่ก็ให้มาเด่นดีๆเนาะ
เด่นล่าง
เด่นไปที่ล่างเลยว่านี่แหม สูตรปู่สูตรจังไดล่ะปู่คือแน่นอนแต่ละปู่
จังได๋ก็
แน่นอนเนาะ
รับเอา เป็นนั่งรับตาพระเจ้าอยู่ปวดหลังปวดหยัง
อยู่ปลายปากกานี่แม่นบ่ปู
อยู่ความเว้าเฮานี่แหละแล้วจะนี่เว้าจึงก็ได้
ฝัน ฝันเด้อว่าพูด
ว่า
บ่ฝัน
บ่ฝันเนาะ
ชุดก่อนค่อยฝันไปหาแม่ชีฝันไว้นางเลี้ยบัดมาเปิดเบิ่ง11616เพิ่นว่า
อืม
มันก็ซื้อเอาเพิ่นก็ได้เงิน เลขงวดนี้มันได้84เด้ มันได้ 84ท้ายคู่ข้างล่าง
84
ล่างท้ายคู่
84
มันได้84 84กลาง มันได้84ข้างล่าง
84ข้างบนในบ้านนี่ปู
ข้างบนนี่ มันได้83นี่
ข้างบน83
83 เอาเลขนี่ เลขกันที่มันได้สามตัวนี่ซื้อตรงๆแล้ว
058เนี่ยบ่ปู่
058นี่
ค่ะ
โอ้ย
ตัวเดียว โคโลดินี่
นี่ตัวเดียว
058เอา58ก็มีสองตัว
58 ไป
สองตัวบ่ตัดมาบ่ปู่ ให้ FC ตัดเอาบ่
โอ้หากระเจ้าตัดดอกก็ได้
ตัดเอาเด้อจ้าพี่น้อง เขียนตามปู่บอกได้จังซี่ล่ะ
อืม อืม
คันทางช่องขยายให้พันสิว่าหลายตัว
อืม
FC พันสิให้แม่รัดอีกซะ
อย่าลืมบอกสองตัวนะครับ58
บ่หายดอก
เป็นล่วงโลกเด้อครับ
บ่แม่นแม่นหลังหวยออก แม่นอีหลีแม่นจริงๆเราให้12ล่าง เดี๋ยวสิขึ้นสถิติงวดเก่างวดก่อนให้เบิ่งอยู่ดอก ปูให้ของขวัญปีใหม่บ่ปู
ที่จริง
ตัวใดปูของขวัญปีใหม่ งวดนี้จ้ะ
ให้10มันแล้วเนาะมันก็จะ
10คอรอน่ะ
อืม
อ้าว
โอ
<laughs> เฮ้ย้ ออก
ให้โตคนบ่มัก
คือว่าแนวนั้นเนาะบาดนี้พี่น้อง
โอ้ยสวยแต่ต้องผมปัดเลยนะปูเนาะ
ตัวของขวัญคือเสียบ
ของขวัญปีใหม่น่ะ
วันปีใหม่นะ
10คอรอน่ะ
อืม
ออกอีหลีสลัง
ลอยมาปีละเทีย สิลอยมาต้นปีบ่ปู
เนี่ย
โอ
เคยออกก็ได้วัดผาเถอะ
้
อ้าว
สิบ่
มันบ่มีผู้ให้เลข10จักเที่ยเดะ
ให้ตัวคนบ่มักนี่ติปูว่า
ให้โตบ่มัก
เออ